ผู้ที่มาวัดกุดแห่นะครับเด้อ พ่อไหวก็ ยังออกจากรถบ่ได้อยู่ครับมาสายแต่ว่าพวกเขาเจ้าลังออกกันลืมลืมลืมแล้วคือสิได้ตัวดีกันหมดทุกคนแหละเนาะ แต่ว่าลังออกไป ลังออกไปลืมลืมครับจน จนรถติดยาวครับจากปากทางเข้ามาในยาวเป็นกิโลครับ ขนาดอยู่ข้างนอกก็หลายขนาดนั้นอยู่ข้างในที่หลายขนาดใดครับ พ่อไหวก็ เบิ่ง เบิ่งแล้วโอ้โหครับมือนี่คือเป็นเป็นมือ มือคนเก่ามีความหวังเนาะครับเนาะเออเพิ่นมีความหวังกับทุกคนบ่ว่าผู้ใดก็ต้องหวังหวัง ผู้ที่มานี่หวังอันเดียวกันเบิดครับบ่มีหวังแนวอื่นครับหวังอันเดียวกันเบิดนะ พอไหวก็อ่า ได้ถ่ายทำเอาไว้ให้เบิ่งนะครับเด้อว่าคนนี่หลายขนาดไหนครับ หลายหลายคักหลายแน่ครับหลายจน เอ่อ จนรถขยับเขยื้อนบ่ได้นะอ่า อ่าผู้สิเข้าก็มีผู้สิออกก็มีแต่ว่าผู้สิออกหลายครับช่วงมันมันสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะสิบโมงครับสิบสิบโมงกว่าแล้วเขาก็ฟ้าวแล้วครับเดี๋ยวนี้เออ สงสัยอันละว่าเลขตัวนี้ <laughs> เออ สงสัยสิอันละครับเลขตัวนี้อ่าแต่ว่าคนกันหลายเป็นตาหนายครับหลายเป็นตาหนายอืม เพราะไว้กะที่หารถเขามองจอดไว้ ดีๆครับว่าไม่ยังดอกไอ้ย่านย่านเขามาเบียดแต่ของครับย่านเขามาเบียดแต่ของ อืม กะที่ หารถจอดไว้ดีๆแล้วก็ค่อยสิย่างเข้าไปครับเฮาเฮ็ดจังไดก็คันมันเต็มแล้วมันซื้อบ่ได้ก็ อ่าเฮาก็ต้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะอืมซื้อได้บ่ได้เฮาก็ต้องเอาไปเบิ่ง อ่าว่าเอ่อมันสิได้ตัวใดมันตรงกันบ่แต่มันตรงกันปุ๊บนี่ เอ่อคันเลขตัวนี้ดังออกไปเนี่ยรับรองอั้นครับรับรองอั้นเขาบ่ขายครับ อ่าซุ่มซุ่มเจ้ามือเขาเบิ่งแล้วก็มี อ่าเจ้ามือเขาเบิ่งแล้วก็มีครับ แน่นอนครับเจ้ามือเขาเบิ่ง แต่ว่าก็ อ่า คันผู้ซื้อทั้งไร่ได้ก็อาจจะได้นะครับซื้อทั้งกรุงเทพทั้งทั้งภาคใต้ทั้งภาคเหนืออะไรนะครับเนาะก็อาจจะได้อยู่คือว่านั่นล่ะ แต่ว่าพอไหว พอไหวก็ มามาสายครับมาสาย บ่เป็นอย่างเด็กหัวมันจังไหนมันก็เต็มอยู่แล้วมื้อนี้ เมดมือ หามาสายๆไป ไปเบิ่งผู้สุดท้ายเบิ่งก็ได้ครับเฮ็ดจังไดก็มันก็เต็มอยู่แล้วคันเลขตัวนี้มันออกมาเนาะครับเนาะเอา แล้วตามพ่อไหวไปเด้อครับเด้อเอาไปเบิ่งเอาบรรยากาศสุดท้ายก็ได้ <laughs> ตามที่พ่อไหวสอบถาม ผู้ที่เดินผ่านออกไปนะครับ เขาก็บอกว่า สามเก้าแปดนะครับ สามเก้าแปด เลขสามเก้าแปดและเลขล่างหก หกแปดครับเลขล่างหกแปดนะ เลขล่างหกแปด เลขบนสามเก้าแปดนะครับ เอ่อพ่อไหวก็ เขาออกมาเขาไม่โกหกหรอกครับเพราะว่า ของพวกนี้โกหกกันไม่ได้ <laughs> แต่ว่าพ่อไหวก็จะเข้าไปอยู่นะครับเข้าไปข้างในอยู่ ไปหาข้างในไปดูข้างในครับไปดูบรรยากาศข้างในให้ ให้คนข้างข้างข้างในเขาออกมาหมดก่อนนะครับ คนข้างในก็ออกหมดออกมาหมดแล้วเราก็เข้าไป ไปเอาไปสุดท้ายเขาก็ไม่เป็นไรครับเพราะมันเป็นเลขตัวเดียวกันนะ อ่าเลขตัวเดียวกัน อ่า เราก็ อ่าเป็นที่ที่วัดกุดแห่นะครับวัดกุดแห่บ้านนานกหงส์ครับบ้านนานกหงส์อ่าบรรยากาศก็อย่างนี้แหละครับ อ่า แน่นขนาดเลยครับเพราะว่าทุกคนมามีความหวังอันเดียวกันครับพวกที่มานี่จะโกหกไม่ได้ว่าอุ้ยไม่อยากได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้ครับอยากได้กันทุกคนครับ อยากถูกหวยกันทุกคนฮะ อ่าเพราะว่าความหวังครั้งสุดครับ ครั้งแต่ละครึ่งเดือนแต่ละสิ้นเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเราก็มีความหวังแบบเดียวกันหมดนะครับอ่าพวกที่มานี่อ่ะ เอาเดี๋ยวตามพ่อไหวไปนะครับเดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปดูครับ ดูบรรยากาศนะครับ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่เยอะกว่ารถรถส่วนตัวก็แล้วกันครับรถมอเตอร์ไซค์นี่เยอะกว่ารถส่วนตัวแล้วกันอ่า ผู้ที่เอาของมาขายก็อาจจะมีส่วนได้มาหาโชคหาลาภกันนะครับนะ นี่ครับเห็นไหมครับอืม เราจะเราจะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ อ่าเลขที่ได้นะครับเลขที่ได้อ่า สามเก้าแปดเลขล่างหกแปดนะครับ ล่างหกแปด อ่าอยู่ที่วัดกุดแห่เดี๋ยวจะไปพาไปดูบรรยากาศด้านในอีกด้วยครับ ให้ว่างๆสักหน่อยถึงจะเข้าไปได้ครับเดี๋ยวนี้รถออกมาติดเยอะเลยครับ นะครับ